วดยาวๆโอเค สวยอีกแล้วจ้ะแม่รอบนี้อีกนิดนึงคือเต็มกราฟแล้วนะจ๊ะสี่หมื่นห้าเอาดิ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีกอย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเจอมาเจอกันที่เกม Fortune Gods กันจ้า เออ เทพเจ้าแห่งโชคลาภของเรานั่นเองเนาะสาว งบในวันนี้เนี่ยไม่มากไม่มายพกกันมาแบบเบาๆกรุบๆเท่านั้นเอง ด้วยความที่เกมนี้มันเลิศเป็นไง เปิดฉากมาเต็มกราฟเต็มสูบเต็มคาราเบลเลยไหมอ่ะสองพันกว่าโอ้ยนี่แค่ bet เบาๆเจ็ดบาท แก เจ็ดบาทจริงๆนะ โอเค งานนี้เราก็คงต้องเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อแล้วแหละ ด้วยความที่วิธีการเล่นของเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตังค์ล้วนๆนั่นเองนะจ๊ะตังค์เพิ่มเพิ่ม bet ตังค์ลดลด bet เนาะสั่งรอบนี้ได้อีกพันห้าโอ้ยปัง เลิศเกมนี้โอเค เนาะเน้นๆไปอีกแม่เท่าไหร่เท่าไหร่จวดมาเลย รับไหวโอเค หลักหมื่น หลักหมื่นมาอย่างไว ไทยแป๊บเดียวจวดเรียบร้อย รอบนี้ดอกนี้เน้นๆไปอีกสาวเต็มกราฟเต็มสูบเต็มคาราเบลกันอีกแล้วนะคะสองหมื่นเจ็ดโอ้โห impossible มากแก มันเลิศจริงๆ งานนี้ก็คงต้องจวดเรื่อยๆจวดยาวๆแล้วแหละอ่ะสวย สวยมากแม่สวยมากสาวรอบนี้ตรงนี้ได้อีกสองหมื่นเจ็ดเฮ้ย จะปังไปไหนเนี่ยไม่เผื่อแผ่ไม่แจกจ่ายเกมอื่นแล้วหรือเรื่องอะไรยังไงจวดยาวๆโอเค สวยอีกแล้วจ้ะแม่รอบนี้อีกนิดนึงคือเต็มกราฟแล้วนะจ๊ะสี่หมื่นห้าเอาดิอืม แป๊บเดียวแตกแสนจ้ะจริงๆอยากจะจบเกมตอนนี้เลยแต่ว่ามันไวไปเอาแล้ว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 เข้าโบนัสเฉยเลย รอบนี้ได้อะไรยังไงโอ้โหเสียดายมาแป๊บเดียวเองเนาะเอาแปะยิ้มของเราเนี่ยเอาไปกันต่อดีครับ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นก็ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือเล่นตามนั้นใส่ตามนั้นไปได้เลยเนาะสาวรอบนี้ได้อีกสามหมื่นกว่าโอ้โห จุกจุกจึ้งจึ้งเน้นเน้นจวดต่อไป รอบนี้สามพันกว่าโอ้ยใครที่ไม่อยากพลาดก็รีบๆตามมาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้าและใครที่งบน้อยทุนน้อยก็เล่นได้สบายๆเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเนาะสาวรอบนี้ยังไง เท่าไหร่ อืมเน้นๆไปอีกสามพันสามได้อยู่ได้อยู่ จวดกันต่อไปเลยสิครับจุดนี้ยาวๆโอ้ยเอาอีกแล้วแม่เต็มคาราเบลกันอีกแล้วนะจ๊ะจุดนี้หมื่นหกเน้นเน้นเน้นจัดเน้นจริงเน้นไม่ไหวปังไม่ไหวแล้วจ้ะรอบนี้ตรงนี้โอเค สวยอีกแล้วสาวสองหมื่นเจ็ด อปังทุกดอกเลยแม่อ่ะได้อีกแล้วสาวมันเลิศอะแก มันไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยตอนนี้เน้นๆไปอีกโบกเขาให้อ่ะสวยสามพันสามโอ้โหเลขสวยนะเอาดีๆเลิศ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดหนึ่งกันละกันนะคะเอาให้ถึงสักสองแสนไปเลย เพื่อต่อยาวๆจริงๆอยากจะรอให้มันเข้าอาแปะยิ้มอีกสักรอบแต่เหมือนจะไม่เข้าอ่ะเรียบร้อยแม่ไม่เข้าอาแปะยิ้มแต่ว่าพุ่งปีดไปที่สองหมื่นกว่าแกมันปังมากๆเลยนะคะด้วยความที่ในวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเจอมาจากการมันเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นะเนาะดูเอาเธอจ้ะใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวไม่ทันได้ใช้สูตรหรือว่าเทคนิคอะไรให้มากความอีน้องนวลนางพุ่งไปสองแสนจ้ะ โห เยอะขนาดนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้วก็ได้เนาะ say goodbye กันได้เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย